หน่วยงานราชการในพื้นที่ตำบลหนองบัวศาลานะคะได้ร่วมการแข่งขันกีฬาหน่วยงานราชการสัมพันธ์ภายในพื้นที่ตำบลหนองบัวศาลาครั้งที่ สิบ ค่ะ ที่สนามกีฬาสำนักทรัพยากรน้ำตำบลหนองบัวศาลาอำเภอเมืองนครราชสีมา มีพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาหน่วยงานราชการสัมพันธ์ ภายในพื้นที่ตำบลหนองบัวศาลาครั้งที่ สิบ โดยดรโยลดาหวังสุภกิจโกศล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา เป็นประธานเปิดการแข่งขัน พร้อมด้วยนายจำเริญเปล้ากระโทก ประธานจัดการแข่งขัน หัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างๆ ในพื้นที่ตำบลหนองบัวศาลาเข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้ค่ะ โดยการแข่งขันกีฬาหน่วยงานราชการสัมพันธ์ ภายในพื้นที่ตำบลหนองบัวศาลาก็เริ่มครั้งแรกนะคะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค สาม โดยนายวิทวัน สุนทรขจิตนะคะดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค สาม ดำรงตำแหน่งในขณะนั้น มีหน่วยงานราชการในพื้นที่จำนวน สี่ หน่วยงานด้วยกัน ซึ่งก็ได้แก่สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค สาม ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ เก้า กองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง สี่ และองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวศาลาค่ะ โดยก็มีเป้าหมายเพื่อสร้างความรักความสามัคคี ระหว่างหน่วยงานราชการภายในตำบลหนองบัวศาลา มีกิจกรรมที่ได้เสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดี แล้วก็เพื่อสร้างความร่วมมือนะคะในการทำงานทุกมิติ ซึ่งก็มีกีฬาที่ใช้ในการแข่งขันจำนวน สาม ประเภทได้แก่ ฟุตซอลชายนะคะ เปตองชายหญิง กองเชียร์ แล้วก็มีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนการเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขัน ซึ่งในปัจจุบันค่ะ การแข่งขันกีฬาหน่วยงานราชการสัมพันธ์ ภายในพื้นที่ตำบลหนองบัวศาลา ก็ได้ดำเนินการมาถึงครั้งที่ สิบ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ โดยก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ เข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด หน่วยงาน แบ่งเป็นทีมสี สิบห้า สีค่ะ ซึ่งก็มีกีฬาที่ใช้ในการแข่งขันจำนวน แปด ประเภท ได้แก่ฟุตบอล เจ็ด คน วอลเลย์บอล เซปักตะกร้อ เปตอง แบดมินตันนะคะ เทเบิลเทนนิส มีดาร์ตนะคะ แล้วก็กีฬามหาสนุกต่างๆค่ะ